สวัสดีครับโอเคก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Richteam ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนเนาะรับซอง True Money Wallet จากช่อง Richteam กันนะครับหลายคนที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่เนาะก็ไม่รู้วิธีในการรับนะครับว่าจะรับยังไงรับตอนไหนนะครับก็วันนี้นะครับสำหรับคนที่เพิ่งมารู้จักนะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเนาะวิธีการรับซอง True Money Wallet กันนะครับก็เริ่มต้นนะครับคืออย่างแรกเนี่ยในการทำคลิปแจกนะครับผมเนี่ยก็จะสร้างซองก่อนนะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองสาธิตอยู่ที่ ยี่สิบ True Money Wallet นะครับจำนวนตรงนี้ผมแจกสัก สิบห้า คนละกันนะก็สร้างให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการรับด้วยนะครับว่ามันจะทำอย่างไรนะครับอันนี้ผมก็จะสร้างซองนะแล้วก็จะคัดลอกลิงก์ซองตรงนี้เนี่ยเอาไปวางไว้ใต้คอมเมนต์และก็ใต้คำอธิบายของคลิปที่ผมทำการแจกซอง True Money Wallet นะครับก็ลองไปดูตัวอย่างกันนะครับหลังจากที่ผมทำการคัดลอกลิงก์เรียบร้อยนะครับเวลาผมมีการลงคลิปใช่ไหมอย่างเช่นคลิปล่าสุดตรงนี้นะครับก็เนี่ยกดรับ True Money Wallet อ่ามูลค่ารวม ห้าสิบ บาทฟรีนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการกดติดตามและกดอ่าเขาเรียกว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมมีการลงคลิปแจกเนี่ยเพื่อนๆจะได้ได้รับการแจ้งเตือนและเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ทันนะครับเพราะกิจกรรมตรงนี้จะมีจำนวนจำกัดนั่นเองนะครับก็เวลามีการแจ้งเตือนปุ๊บเราก็กดเข้าไปนะครับ คราวนี้เวลาที่เรากดเข้ามารับชมคลิปแล้วนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าผมเนี่ยจะวางซอง True Money Wallet เลยนะครับแต่ความจริงแล้วผมยังไม่ได้วางเลยนะครับเพราะว่าณช่วงเวลาที่ผมลงคลิปไปเนี่ย บางคนนะครับยังไม่ได้ถูก YouTube แจ้งเตือนนะครับว่าผมมีการลงคลิปนะครับดังนั้นผมก็อยากให้มันแฟร์เนาะก็คือผมเนี่ยจะวางลิงก์ซองนะครับหลังจากที่ลงคลิปไปแล้วเนี่ยประมาณ สิบ นาที สิบห้า นาที หรือว่า ยี่สิบ นาทีนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามารอร่วมกิจกรรมกันได้ทันนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นะครับว่าจะลงลิงก์ซองหลังจากลงคลิปไปแล้วกี่นาทีนะครับผมจะมีการบอกในคลิปนั้นๆนะครับอาจจะบอกช่วงต้นคลิปอาจจะบอกช่วงท้ายคลิปนะครับก็ลองไปติดตามฟังคลิปนั้นให้จบนะครับการฟังคลิปให้จบนะครับเพื่อนๆก็ยังมีเวลาในการรับซอง True Money Wallet อยู่นะครับก็ตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะฝากติดตามรับชมคลิปให้จบนะครับ คราวนี้เวลาในการที่เราจะมารับนะครับเช่นผมบอกว่าผมเนี่ยจะวางลิงก์ซอง True Money Wallet หลังลงคลิปนี้ไปแล้ว ยี่สิบ นาทีนะครับก็สมมุติว่าผมลงคลิปตอนกี่โมงดีอะตอนหนึ่งทุ่มนะครับตอนหนึ่งทุ่มตรงเลยนะครับก็ผมบอกว่าจะวางลิงก์ซองหลังลงคลิป ยี่สิบ นาทีก็ให้เราเนี่ยมากดรับซองตอนทุ่ม ยี่สิบ นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะคราวนี้วิธีการรับซองจะรับอย่างไรนะครับก็ให้เรานะครับกดมาที่ตรงนี้หรือมาดูที่คอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมจะบอกรายละเอียดไว้นะครับก็กดจิ้มมาดูนะครับ อย่างในตัวคลิปนี้นะครับก็คือช่วงบนตรงนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวแอปนั้นๆนะครับที่ผมเอามารีวิวเนาะว่าเราจะหาเงินจากแอปนั้นๆได้อย่างไรนะครับแต่สิ่งสำคัญนั้นก็คือวันนี้เราจะมาสอนวิธีการรับซอง True Money Wallet นะครับก็ตรงนี้เนี่ยผมสร้างเป็นสองซองนะครับก็คือซองที่หนึ่งกับซองที่สองนะครับซึ่งซองที่หนึ่งเนี่ยผมจะแปะลิงก์ซอง True Money Wallet ในคลิปนั้นๆเลยนะครับเราจะเห็นว่าถ้าเป็นลิงก์ซอง True Money Wallet จะเขียนว่า give dot true money dot com dot campaign ประมาณนี้นะครับและลิงก์ซองที่สองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยผมบอกว่าให้กดไปรับได้ที่นี่นะครับเราก็กดตามลิงก์ตรงนี้ไปเลยนะครับพอเรากดไปปุ๊บนะครับมันก็จะเด้งไปยังคลิปที่ผมได้เอาซองมาใส่ไว้เนาะแล้วพอมันเด้งไปในคลิปนั้นๆแล้วแล้วถามว่าซองอยู่ตรงไหนนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ย
สวัสดีครับ
กดมาตรงนี้เหมือนเดิมหรือว่าจะดูที่ในส่วนของ คอมเมนต์ตรงนี้ก็ได้นะครับความคิดเห็นตรงนี้ก็ได้เนาะก็กดมานะครับนี่ผมก็จะวางลิงก์ซองประมาณนี้นะก็สังเกตนะครับว่าลิงก์ซองเนี่ยจะเป็นของวันนั้นๆนะครับอย่างเช่นคลิปนี้นะครับผมวางลิงก์ซองในวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็เป็นวันที่สิบเก้าเนาะแล้วก็มีลิงก์ซองตรงนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะจะเข้าใจการรับซอง True Money Wallet จากช่อง Richteam แล้วนะครับคราวนี้ต่อมานะครับแล้วพอเราเจอลิงก์ซองแล้วใช่ไหมครับเราจะรับได้อย่างไรนะครับก็ สำหรับลิงก์ซองตรงนี้นะครับการรับอย่างที่บอกไปว่าผมจะบอกเวลาในการลงคลิปนะครับว่าจะวางลิงก์กี่โมงเนาะอย่างเช่น คลิปนี้นะครับคลิปนี้ ตามจริงเนี่ยผมจะยังไม่ได้วางลิงก์ซองแบบนี้เลยนะครับผมจะเขียนบอกนะว่า วางลิงก์ซองตอนสมมติว่าเมื่อวานนะครับตีหนึ่งครึ่งอย่างเงี้ยอ่ะผมก็วางตอนตีหนึ่งครึ่งนะครับและ คลิปเนี่ยอาจจะลงตอนตีหนึ่งสิบนาทีนะครับและลงซองวางลิงก์ซองหลังจากคลิปนี้ไปแล้วยี่สิบนาทีก็คือลงตอน ตีหนึ่งครึ่งประมาณนี้นะครับ คราวนี้การรับซอง True Money Wallet จะรับอย่างไรนะครับก็ให้เราเนี่ยกดตามลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับมันก็จะไปโผล่ที่ซองให้เรากรอกเบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับคราวนี้ในส่วนของซองเนี่ยผมทำการ Copy มาแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะลองวางให้ดูนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆกดจากลิงก์ใต้คลิปนะครับมันก็จะเด้งมาเลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะมาวางให้ดูแล้วกันนะ อ่ะนี่มันก็จะขึ้นมาให้เรากรอกเบอร์นะครับถ้าเกิดคนยังกดรับไม่เต็มนะครับมันก็จะให้เราเนี่ยสามารถกรอกเบอร์ True Money Wallet ของเราได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะกรอกเบอร์แล้วกันนะ อ่ะลองกดรับให้เพื่อนๆดูนะครับกรอกเบอร์เสร็จแล้วก็มากดนี่นะด้านล่างนะครับตกลงตรงนี้นะ แล้วก็ให้เราทำการเลือกซอง True Money Wallet นะครับซองไหนก็ได้นะครับเลือกไปเลยนะครับอย่างอันนี้ก็ได้รับอ่าหนึ่ง True Money Wallet นะครับอย่างซองที่เป็นตัวอย่างในการสาธิตขึ้นมาเนี่ยก็ ผมสร้างไว้ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ ทุกคนสร้างไว้ที่ ยี่สิบ เนาะคนได้รับ สิบห้า คนด้วยกัน ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการร่วมกิจกรรมรับซอง True Money Wallet จากช่อง Richteam นะครับ ใครที่รับไม่เป็นเนาะก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็สอนวิธีการรับอย่างละเอียดเลยนะว่าจะกดอย่างไรจะรอลิงก์ตอนไหนเนี่ยครับ พอกดมาแล้วจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อรับซองนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งว่าซองตรงนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ เช่นผมเอาร้อยคนนะครบร้อยคนปุ๊บมันก็จะหมดและคนต่อไปคนที่หนึ่งร้อยหนึ่งก็จะไม่สามารถรับได้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันเนอะใครชอบกิจกรรมแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะสำคัญเลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เวลาผมลงคลิปเพื่อนๆเนี่ยจะได้ถูกแจ้งเตือนเป็นคนแรกนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ